ป๊าดพี่น้องเบิ่งค่ะ โอ้ พี่น้อง สี่ห้ากีเลยค่ะ กีกำลังงามๆเลยเนี่ย นี่มันดงเห็ดไคค่ะพี่น้อง เห็ดไคเขียวค่ะ อันนี้สองกี อู้ สามสี่กีพุ้นค่ะ แต่ว่ามันเปื่อย ใบไม้มันถมไว้ค่ะ มันเปื่อยเหรอ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มื้อนี้มาพ้อกันกับเย็นในเช้าวันที่ 18 กรกฎาคม 65 นะคะ พาพี่น้องมาหาเห็ดคือเก่าละค่ะ ดอกแรกเฮากับพ้อแล้วนะคะ พี่น้อง เป็นเห็ดดอกไคค่ะ ถืกแนวกินไปเคิ่งหนึ่งแล้วค่ะ ดอกแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง ไปกันต่อค่ะ เห็ดไคกำลังขึ้นเลยค่ะ อุ้ย มีสองดอกค่ะ กีหน่อยๆ มันกำลังโผล่ ฝนมาสองสามมื้อนี่ เห็ดกำลังเริ่มออกหลายแล้วค่ะ กีนี่นะคะ อวบอวบ ป๊าดพี่น้องเบิ่งค่ะ เรียงกันอยู่เลย เห็ดไคออกเป็นป่าเลยค่ะเนี่ย อันนี้มันน้อยโพดค่ะ ปิดไว้ เห็ดไคคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง หลายแฮงค่ะ ย่างไปไสกับพ้อ เห็ดไคค่ะ ภาษาไทยก็เอิ้นว่าเห็ดลมค่ะพี่น้อง มันถืกฝนนะคะ แต่ว่าดอกยังแข็งอยู่เลยค่ะพี่น้อง อยู่บ้านนี่สามกีค่ะ เอาไปตำแจ่วแซ่บๆค่ะ ไอ้กีเห็ดดอกไค อันนี้น่าสิได้ดอกเดียวนะคะ โอ้ สองดอกค่ะ ดอกใหญ่เนี่ยไว้ถ้าเป็นเชื้อนะคะพี่น้อง มันถืกฝนแล้ว อันนี้สองบานเลยค่ะ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดไคกำลังขึ้นค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่วายไปแล้วนะคะ น่าอีกจักสองสามมื้อน่าสิออกค่ะ มันขึ้นมานำโขดหินค่ะพี่น้อง มันก็สิบานแตกๆ จักหน่อย หินมันทับไว้ค่ะ เห็ดไคค่ะ มันเกิดอยู่อั่นหว่านอุ้งนกไหมคะพี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่ นี่ หว่านนกเขาไหมคะ บางคนเอิ้นหว่านนกเขา สามดอกเลยค่ะ มันเกิดอยู่ในต้นหว่านนั่นตะเกียวป่าไหมคะ นี่ค่ะ มันเกิดนำฮกๆ จังซี่เด้อค่ะพี่น้อง ได้แกงแล้วเด้อค่ะ เบิ่ง งามๆ เลยค่ะพี่น้อง ไปกันต่อค่ะ จี่เห็ดไคค่ะ เห็ดไคค่ะ จี่หน่อยๆ มันยังก็สิบ่เอานะคะ ก็สิปกไว้ให้มันใหญ่ เห็ดไคค่ะ ส่วนใหญ่คลิปนี้ก็สิเป็นแต่เห็ดไคหลายกว่าเด้อค่ะพี่น้อง มันมักลี้ค่ะ เห็ดไค นี่ มันเกิดนำซอกหินค่ะ จี่มันค่ะ เห็ดปวกหัวเหลืองค่ะพี่น้อง ยังบ่ได้เอามีดใหญ่มาค่ะ นี่ มีดอกเดียวค่ะ จี่หน่อยๆ กำลังขึ้นเต็มเลยค่ะ แต่ว่ายังบ่เอา หนึ่งตูมสองบาน เอ้ย หนึ่งตูมบานหนึ่งค่ะ เว้าผิดเว้าถูกแล้วค่ะพี่น้อง แดดมันฮ้อนไหมคะ มันอ้าว มีอยู่ดอกเดียวค่ะ เกิดอยู่บนซันๆซ้ำค่ะดอกเนี่ย บางครั้งมันเกิดนำซอกหินขึ้นมาจั่งซี้ นี่ค่ะคือเชื้อเห็ด โอ้ ดอกนี่ อุ้ย มีขี้ไก่เกลือค่ะพี่น้องเห็นปะ กำลังกินเลย ตัวนี้ไง นี่ค่ะ โอ้ ขึ้นมาสูงค่ะพี่น้อง เศร้าเลย โอ้ พี่น้อง สี่ห้ากีเลยค่ะ กีกำลังงามๆเลยเนี่ย นี่มันดงเห็ดไคค่ะพี่น้อง ต้องหลกเอาเด้ค่ะ เพราะว่ามันมีกีหน่อยๆอยู่ เดี๋ยวมันตายนะคะ บอกไว้ค่ะ นี่ งามๆเลยค่ะ อันนี้สองกี อู้ สามสี่กีพุ้นค่ะ แต่ว่ามันเปื่อย ใบไม้มันถมไว้ค่ะ มันเปื่อยเหรอ ดอกงามๆเลยค่ะ มันสองดอกแล้วค่ะเนี่ย เป็นแฝด กีมันค่ะ เห็ดไคเขียวค่ะ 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 นี่เห็ดไคค่ะ เห็ดไคค่ะ ไค มีแต่เห็ดดอกไคเลยค่ะ เห็ดไคเหลืองค่ะ เกิดอยู่กับไอ้ดอกกระเจียวป่าเลยค่ะ มุดเน่าก็มีค่ะ เห็ดไคเหลืองค่ะพี่น้อง เห็ดไคค่ะ ดอกนี้เกิดนำง่าไม้เลยค่ะ อุ้ย หักเหรอ ง่าไม้เต็งมันค่ะ เห็ดปวกหัวเหลืองค่ะ มีอยู่ดอกเดียวค่ะพี่น้อง ขาสั้นๆ ไปแกงเติมกันค่ะ นี่ก็เป็นผลงานของเฮามื้อนี้นะคะพี่น้อง เย็นกะสิกลับบ้านแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เย็นนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ